สวัสดีครับเมนูบ้าน ๆ ทำทานง่าย ๆ วันนี้เราจะทำผัดหมี่ซั่วอกไก่กับซอสหม่าล่ากันนะเป็นอีกหนึ่งเมนูร้อนแรงนะครับกินแล้วต้องเหงื่อแตกกันแน่นอนนะครับเพราะว่าซอสหม่าล่าที่เราได้มาเนี่ย รสชาติเขาแรงจริงๆนะครับก็อยากดูวิธีทำซอสหม่าล่าเราเคยทำไว้แล้วนะครับ ในรีวิวนะครับรีวิวซอสหม่าล่าแล้วก็มีวิธีการทำอกไก่ซอสหม่าล่าก็คือวิธีเดียวกันเลยนะครับในซอสนี้ก็จะประกอบไปด้วย ซอสหม่าล่านะครับแล้วก็มีซอสหอยนางรมนะครับมีโชยุมีน้ำตาล นะครับมี น้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับเนี่ยแล้วก็เอามาใช้หมักไก่ นะครับหมักไก่สักประมาณ10-15 นาทีเงี้ยเพื่อให้ซอสมันเข้าไปในเนื้อไก่นะครับแล้วเราก็จะใช้ซอสตัวนี้ในการผัดด้วยนะครับเส้น ตัวนี้ก็คือหมี่ซั่วนั่นเองนะครับเส้นหมี่ซั่วนะครับให้เอาไปต้มในน้ำเดือดสักประมาณ 1-2 นาทีอ่ะหรือถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันสุกไหมคุณก็เอามาชิมนะครับคือให้มันสุกในประมาณนึงไม่ต้องสุกเยอะไม่ต้องสุกจนเละนะก็คือสุกประมาณนึงอ่ะให้พอเหนียวเหนียวหนืดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผัดกันต่อนะครับพอเส้นสุกแล้วเนี่ยนะครับเอาขึ้นมาชิมว่ามันเค็มไหมถ้ามันเค็มเอาไปล้างน้ำ นะครับล้างจนความเค็มมันหายเนี่ยส่วนอันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างเค็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอามันไปล้างเพราะว่าไอซอสของเราเนี่ยมันจะมีรสเค็มอยู่ด้วยถ้าเราไม่ล้างเอาความเค็มมันออกเนี่ยมันจะยิ่งเค็มเข้าไปใหญ่ นะครับก็ล้างนี่ผมล้างจนมันรสมันอ่อนลงแล้วก็คือโอเคแล้วนะครับแล้วก็มีกะหล่ำปีนะครับมีต้นหอมนะครับแล้วก็วันนี้เราใช้น้ำมันหมูในการผัดเพื่อความหอมโอเคนะครับส่วนประกอบมีแค่นี้ไม่ยากไปดูวิธีทำกัน ใส่ไก่ ผัดไก่ให้พอสุกนะครับ ก็เส้น กะหล่ำปีต้นหอมพร้อมกันเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูผัดหมี่ซั่วอกไก่ซอสหม่าล่านะอีกหนึ่งเมนูอร่อยเข้มข้นทำง่ายที่คุณก็ทำเองได้ที่บ้านนะครับถ้าช่วงไหนที่แบบ มีงานไหว้หรืออะไรเงี้ยที่แบบเบื่อแล้วก็ผัดหมี่ซั่วธรรมดาจืดๆเค็มๆเงี้ยก็ลองเติมซอสหม่าล่าเติมอะไรเข้าไปได้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้หมี่ซั่วของเราไปได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับได้ทั้งความเผ็ดความร้อนความ โอ้สารพัดนะครับอร่อยนะโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคมาชิมกันเลย เริ่มจากไก่ก่อนไก่อันนี้เราหมักแค่15นาทีนะ เราไม่ได้หมักแบบสูตรที่แล้วที่หมักข้ามคืนเดี๋ยวเราลองดูรสชาติว่ามันเป็นไง เป็น texture ของอกไก่อะแต่ไม่ได้แข็งนะก็ยังมีความนุ่ม ดูตัวเส้น นะครับเส้นหมี่ซั่วคือเวลาผัดเนี่ยมันจะต้องไม่ขาดนะ เทคนิคเนี่ยก็คือมันผัดมันจะต้องไม่ขาดต้องเหลือเป็นเส้นยาวๆ หมี่ซั่วนี่เป็นอีกหนึ่งเส้นที่แบบดูดรสชาติเข้าไปในตัวเองได้ดีมากคือถ้าเราล้างความเค็มของมันออกได้นะ มันจะดูดรสชาติอื่นเข้าไปได้ในตัวค่อนข้างเยอะถือว่าดีเลย กะหล่ำปีก็กรอบใช้ได้ สรุปถือว่าเยี่ยม